โอเค สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ส้มโอหรือว่าอาจารย์เบญจวรรณเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะ ถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ ก็ฉายให้เห็นบนวิดีโอนี้แล้วนั่นก็คือเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองนะคะ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ ที่พวกเราจะได้เรียนกันนะคะ มีทั้งหมด ห้า หัวข้อเรื่องด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ สอง ประเภทและขนาดของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ สาม ความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ สี่ แนวทางการป้องกันและแก้ไขการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ การสูญพันธุ์ และของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ อี พี นี้นะคะ เราจะเรียนกัน สอง หัวข้อเรื่องนั่นก็คือความหลากหลายทางชีวภาพและประเภทและขนาดของความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูความหมายนะคะของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ คืออะไรนะคะ ก็คือสภาพของธรรมชาติที่มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งความหลากหลาย เอ่อ ความหลากหลายของชีวภาพนี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจะเป็นหัวข้อเรื่องที่สองนะคะ ก็คือนะคะ ประเภทของความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ โอเค ก็คือ สาม ประเภทนั่นเองนะคะ ประเภทแรกนะคะ ก็คือความหลากหลายทางระบบนิเวศนะคะ ความหลากหลายทางระบบนิเวศนะคะ หรือว่าตัวนี้นะคะ ความหลากหลายทางระบบนิเวศก็แบ่งออกเป็น สาม แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือความหลากหลายของถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาตินะคะ ความหลากหลายของการทดแทนนะคะ ความหลากหลายของภูมิประเทศนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ประเภทของความหลากหลายทางชีวภาพประเภทที่สอง นั่นก็คือ อันนี้นะคะ ความหลากหลายทางชนิดพันธุ์นะคะ แล้วก็สามนะคะ ก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูอันแรกเลยนั่นก็คือความหลากหลายทางระบบนิเวศนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูความหมายของมันก่อนนั่นเองนะคะ ความหมายนะคะของความหลากหลายทางระบบนิเวศนะคะ ความหลากหลายนะคะ ก็จะมีแตกต่างกันออกไปในระบบนิเวศนะคะ ที่มีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ลักษณะความหลากหลายก็จะแตกต่างกันนะคะ ของแตกต่างกันแล้วแต่สิ่งมีชีวิตนะคะ ทางระบบนิเวศนะคะ ก็คือการที่ในสภาพของธรรมชาตินั้นนะคะ มีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายเหล่านี้นะคะ ก็ต่างต้องการนะคะ อาศัยอยู่ในระบบนิเวศที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางชนิดนะคะ อาจจะอาศัยอยู่บนบกนะคะ ก็จะเป็นพวก สุนัข แมว วัว ควาย พวกนี้ก็จะอาศัยอยู่บนบกนะคะ บางชนิดนะคะ อาจจะอาศัยอยู่ ป่าชายเลนนะคะ พวกนี้จะเป็นพวกอะไรคะ อืม ก็จะเป็นกุ้งบางชนิด แล้วก็ปลาตีนนะคะ อันนี้ครูไม่ได้พูดหยาบคายนะ อันนี้เป็นชื่อของเขานะคะ แล้วก็บางชนิดนะคะ ก็อาศัยอยู่ตามชายฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ หอยนะคะ หรือว่าพวกเต่าบางชนิดนะคะ ซึ่งในโลกของเรานะคะ ก็หลากหลายและก็แตกต่างกันนะคะ ระบบนิเวศนะคะ ก็มีแบบหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบนบกและก็ในน้ำนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ทราบถึงความหมายนะคะ ของความหลากหลายทางระบบนิเวศแล้วนะคะ มาดูนะคะว่ามี สาม ประเภทเมื่อกี้นะคะ ที่ครูได้ เอ่อ เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความหลากหลายของถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาตินะคะ ในแต่ละถิ่นที่อยู่อาศัยเนาะใช่ไหมคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับบริเวณใดบริเวณนั้นนะคะ ความหลากหลายของแหล่งที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นนะคะ ก็ย่อมมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายชนิดนะคะ เช่น ความหลากหลายตามที่อยู่อาศัยนะคะ ทีนี้ความหลากหลายตามที่อยู่อาศัยนี้นะคะ อืม ต่อมานะคะ ความหลากหลายของการทดแทนนะคะ ความหลากหลายของการทดแทนนะคะ เมื่อมีสิ่งมีชีวิตพัฒนาขึ้นในพื้นที่นะคะ ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ และพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นชุมชนนะคะ สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์นะคะ ทีนี้เมื่อเกิดการทำลายของระบบนิเวศนะคะ ก็จะทำให้ระบบนิเวศเกิดการสูญหายนะคะ หรือว่าถูกทำลายนะคะ แต่ธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีการทดแทนทางนิเวศขึ้นมานะคะ ของสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาแทนที่นะคะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากปัจจัยที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนะคะ เช่นนะคะ อาหาร น้ำ แสง ความชื้น อุณหภูมินะคะ เปลี่ยนไปการทดแทนสังคมที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้นะคะ เราจะเรียกว่าการทดแทนลำดับที่สองนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ชนิดสุดท้ายก็คือความหลากหลายของภูมิประเทศนะคะ สำหรับความหลากหลายของภูมิประเทศนี้นะคะ พื้นผิวบนโลกนะคะ ก็ประกอบไปด้วยภูมิประเทศและภูมิอากาศที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้นะคะ แบ่งตามลักษณะภูมิอากาศสามารถแบ่งได้ สี่ เขตด้วยกันนะคะ ซึ่งครูก็มีรูปภาพประกอบให้พวกเราดูด้วยนั่นเองนะคะ อันแรกนะคะ ชนิดแรกก็คือเขตร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรหรือเขตร้อนนะคะ เป็นเขตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ จะมีลักษณะภูมิอากาศนะคะ ที่พบในเขตร้อนนะคะ ภูมิอากาศเป็นภูมิอากาศแบบไม่ที่ไม่แห้งแล้งนะคะ มีความชื้นสูงนะคะ โดยตลอด สิบสอง เดือนนะคะ จะมีอุณหภูมิที่ต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งประเทศไทยนะคะ ก็อยู่ในเขตร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรหรือว่าเขตร้อนนะคะ ซึ่งจะมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองนะคะ ภาพที่สองนะคะก็คือเขตอบอุ่นนะคะ เป็นเขตที่พบความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ รองลงมาจากเขตร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรหรือว่าเขตร้อนนั่นเองนะคะ แบบที่สามก็คือเขตหนาวแบบทุนดรานะคะ เขตหนาวแบบทุนดรานี้นะคะ เป็นเขตที่มีฤดูหนาวค่อนข้างยาวนานนะคะ มากกว่าฤดูร้อนนะคะ ลักษณะเด่นที่สังเกตได้ก็คือพื้นดินนะคะ ที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ แล้วก็ถัดลงไปนะคะ จะจับตัวเป็นน้ำแข็งอย่างถาวรนะคะ ส่วนเขตสุดท้ายนั่นก็คือเขตหนาวขั้วโลกนะคะ เป็นพื้นที่นะคะที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตนะคะ อาศัยอยู่เลยนะคะ เพราะสภาพพื้นที่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็จะเป็นสภาพที่มีอากาศที่หนาวจัดตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ถัดมาก็คือความหลากหลายทางชนิดพันธุ์นะคะ ความหลากหลายนะคะ ก็จะแตกต่างของชนิดพันธุ์นะคะ ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อยู่ในระบบนิเวศต่างๆ ตามธรรมชาตินะคะ ระบบนิเวศใดนะคะ ที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะ หรือว่าอยู่ใกล้เขตร้อนก็คือลักษณะที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่านะคะ ชนิดสูงกว่าในเขตอบอุ่น หรือว่าเขตหนาวนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ที่เราเรียกว่านกเหมือนกันนะคะ ในรูปภาพที่ครูยกตัวอย่างมาให้พวกเรานะคะ นกเหมือนกันแต่ก็มีหลายชนิดพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกแก้ว นกเขานะคะ นกขุนทองนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ทั่วโลกของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ พูดถึงพันธุกรรมก็นึกถึงบทเรียนที่หนึ่งของเราขึ้นมาทันทีนะคะ หวังว่าพวกเรายังคงไม่ลืมเรื่องพันธุกรรมนะคะอ่ะสำหรับความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือความแตกต่างหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ ของธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ก็จะมียีนนะคะจำนวนมากที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆ ถูกต้องไหมคะ และองค์ประกอบทางพันธุกรรมของพืชหรือสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ ซึ่งในสภาพธรรมชาติในป่านะคะ ลักษณะต่างๆ และองค์ประกอบทางสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีความแตกต่างหลากหลายกันมากมายนะคะ หลายหมื่นหลายแสนรูปลักษณะนะคะ โดยขึ้นอยู่กับจำนวนยีนและลักษณะของการผสมพันธุ์และการแพร่พันธุ์นะคะ ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ ความหลากหลายทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตดังกล่าวนะคะ ก็จะมีประโยชน์แก่การวิวัฒนาการและปรับตัวเองของสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้มาดูความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ เรียกคนเหมือนกันนะคะ แต่นะคะ จริงไหมที่พวกเราทุกคนจะมีหน้าตาเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ใช่ไหมคะ แค่มองไปหาเพื่อนข้างๆ หรือว่าพ่อกับแม่พี่น้องของเราที่เกิดจากท้องเดียวกันก็หน้าตาไม่เหมือนกันแล้วถูกต้องไหมคะ นั่นแหละนะคะ เขาก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันต่อใน อี พี หน้านะคะ